สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Thai Yo ทุกคนนะครับ วันนี้มา
สวัสดีค่ะ
มาบุกร้านแม่เต่า เพิ่นนี่มีเมนูใหม่เหรอมื้อนี้เหรอ
มีตำป่าค่ะ
มีตำป่าแต่ขาดหอย
เออ
อันเจ้าขึ้นราคาหรือยัง
ขึ้นแล้วครกละ 30 แล้ว
ขึ้นตั้งแต่ 30
แต่ตำธรรมดาน่ะยังขาย 20 อยู่ สิ้นเดือนนี้จะขึ้นแล้ว
อ๋อ ตำธรรมดาขาย 20 อยู่ สิ้นเดือนนี้สิขึ้น แต่ว่าตำพิเศษตำอันนี้หา 30 เหรอ
ตำป่านะ 30
ตำป่า 30
ตำป่าตำดง
มีแต่เนี่ยก็ตำแต่ก็ มีตำป่ากับตำเต๊อะก็
ก็ตำป่านี่แหละ ก็ตำธรรมดา
อ๋อ มีตำป่า ตำธรรมดากับตำแบบข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเบิดผันน้ำเหลือหลายบัดนี้แม่นเหรอ
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเขาก็มาซื้อไปแล้วเขาไปหาขนมจีนที่อื่น
อ๋อ เขามาซื้อแล้วเขาก็อันนั้นไป ซื้อข้าวปุ้นแล้วก็ไปหาอันนั้น
ค่อยเอาได้อันนี้
จ้า เอาใส่ถุงไว้แม่
เบิดได้เจ้าวางไว้อยู่ฮะ
มันจะหมดปาก
แม่ค้าก็อยากขายเบิดไวๆ แม่ค้าสิไปตลาด
เมื่อวานนี้คือบ่ได้เปิดสับไปเตอวันพระ
บ้า เปิดอยู่ได
เอ้า แม่นเหรอ
มันได้ตำอยู่ไดเมื่อวาน
ตอนเช้าตอนแลงเขาก็คือว่าบ่เห็น
เบิดมะละกอเครื่องถุงได
อ๋อ
เอาได้กิน
อันนั้นเพิ่นคือบ่เปิดซะนะเพิ่นบ่ได้เปิดหรอเมื่อวานนี้
ฮะ เปิดคือกันเหรอวะ
วันพระอ๋อ
เปิด เปิด
เอ้า
เปิดคือกัน
ตอนเช้ามาแต่เช้าคือบ่เห็นเจ้าเปิด
เมื่อวานนี่แม่ก็ลงวัด แม่ก็
อ๋อ
ล้างถ้วยล้างหยังแล้วอยู่แต่วัดแม่ก็ขึ้นมา ขึ้นมาแม่ก็มาเปิดเลย
อ๋อ
เถื่อแล้ว แล้วงานอยู่วัด เพราะว่า
ว่าอยู่กันนึกว่า เอ้า ก็คือบ่เปิด มันมาตอนแลงก็คือ อันนั้นคือเก่าอะนะ
ไอ้ปอสอยไว้ให้แล้ว
ลูกชายเพิ่นสอยมาให้มื้อนี้เบิดนี่ก็พอแล้วติ
เบิดนี่ก็เซาแล้วเนาะ
เบิดจักถุงนี่ ถุงใหญ่เหรอ
บ่ ประมาณครึ่งถุงนี่แหละ
ครึ่งถุง
นี่หยัง
ช่วงนี้ได้ยังขายดีอยู่
ฮะ ก็ปกตินะ
ขายปกติเนาะ ขายดีเป็นปกติ ว่ามันมี
ก็ปกติ เพราะว่าถ้าฝนตกลูกค้าก็ออกมาบ่ได้ เขาก็บ่ออกมา
อ๋อ
ก็อย่าเพิ่น เฮาก็ขายไปเรื่อยๆแหละมะตูม
ตำป่าเดี๋ยวก็หยิบใส่ข้างนี้ ปื๊ด เมนูใหม่นี่เปิดขายได้จักมื้อแล้วนี่ฮะ
ห้อยขายเรื่อยๆอยู่ได
ขายเรื่อยๆ หมายความว่าเริ่มขายตั้งโดนแล้วนี่
ก็เป็นบางวันนะ ถ้าได้อุปกรณ์ครบก็ขาย
ได้อุปกรณ์ครบจังเหรอ อันนั้นติ ไม่เจอกัน รถค่อยอย่างนั้นเหรอ
ฮะ
รถค่อยขวางทางไปเหรอ
นะ จักเพื่อน
เบิ่งแม่เต่านะครับ เบิ่งแม่เต่าตำบักหุ่งท่า
ฮะ ข้าวปุ้นเบิด ข้าวปุ้นก็หลายอยู่ได สิมากระเด้อมะตูม อันข้าวปุ้นลง 12 กิโล ใส่จานแล้ววะ
ใส่จาน ช้อนส้อมแปลอยู่พุ้น
จ้า จ้า ถ้าแป๊บนึงเด้อ
โอเค เดี๋ยวให้แม่ค้ามันไปหา
ถ้าแป๊บนึง ถ้าแป๊บนึง
<laughs> เบิ่ง เบิ่ง อื้อหือ เป็นอะไรกินครับ โอเค มาแล้วครับทุกคน
ครัวพอละนึ่งต่อ
ฮะ
ผู้ใหญ่บ้าน
คือเส้นลายแท้
สินึ่งต่ออันปันเพื่อนผู้ใหญ่บ้านจักมาแต่ไสดอก
บ่แม่นเบิดหัวนึ่งแล้วนี่หรอ
ฮะ กินให้เบิดเด้อ มะตูมเด้อ
อาด <laughs> จังได้สิกินเหลือ
ให้เยอะ
ตายปานนี้
ได้ยินข่าวดีไม่ใช่เหรอ มีข่าวดีใช่ไหม
ข่าวดีแบบไหน
ข่าวดีสิ
คือโกงกันเหรอ
ฮะ ข่าวดี
อ๋อ
ดีใจด้วย
จ้ะ
เอาดีใจอีหลีได้มะตูมเลย
เออ <laughs> ไปไสก็ยากคู่มื้อนี่ฮะ
เออ บ่ยากดอก ไม่ยุ่งยากนะ ดีแล้ว
ระวังช่วงแรก โอ้ย ออกรถไง โอเคครับ นี่นะ โอ้โห
เอาไปอยู่บ่ไหมนี่ เอาไปได้
เอานี่ มือใจก่อน
ฮะ ไป
เท่าไหร่นี่ฮะ
30 ค่ะ
30 พุ้นอ่ะ เปิด
เอาเผ็ดได้ไหมเตา
เอาเผ็ดบ่
30 บาทครับ ถ้าผู้ใดอยากลองก็มาชิมได้ร้านแม่เต่า ตำเต้านี่ตำป่า
ตำป่าแต่ไม่มีกระถินใส่กระถินเวลาบ่ได้แกะมาให้
โอเคครับ จ้ะ ไปกันได้สำหรับคลิปนี้
จ้ะ
ไปแล้ว สวัสดีครับ เผื่อคน
จ้ะ สวัสดีค่ะ
คิดฮอดแม่เต่านี่มาถ่าย
เอ้า ลูกค้าก็ถามหาอยู่ด้วยมะตูม
บ่ค่อยได้มีคลิปเหรอ
ก็บอกว่ามะตูมก็ไม่ค่อยมีเวลานะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเห็นแล้วเนาะ จ้ะ คายคิดฮอดนะ ผู้ใดอยากคิดฮอดเพิ่นก็มาซื้ออยู่นี่แหละ บ้านโค้งบ้านบงไปทางบ้านสวัสดิ์
เข้าตลาดอากาศ เขาก็ทักนะ โอ้ แม่เต่า เขาบอก โอ้ เขาก็จำเราได้นะ
โอเค
เขาบอกว่าเขาดู เขาพากันดูอยู่นะ
บัตรค่อยมันคือจำบ่ได้เหรอ
จักแล้ว แต่เขาก็จำได้นะ
เออ เอาสาว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ ไปกันเลย แม่เต่า สวัสดีครับ
จ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ